สวัสดีค่ะ ตอนเย็นค่ะ กินเมี่ยงปลาทูค่ะมื้อนี้ ยกให้เบิ่ง มีผัก มีปลาทู ปลาทูมีหลายตัวอยู่ค่ะ นี่น้ำจิ้มค่ะ ปลาทูเยอะแยะ นี่ มีแต่ปลาทูสองตัวสามตัวมา กินเมี่ยงปลาทูค่ะ วันนี้ เทศกาลกินเมี่ยงปลาทู ข้าวปุ้นขนมเส้นนี่ กินลูกกิน ผักหลายๆ จะผักให้เบิ่งโลดว่าผักหลายขนาดนะ พู้นผักค่ะ ผัก ปลาทูกับพู้น สามตัวสี่ตัว มีแต่ตัวใหญ่เป่งๆ น้ำจิ้ม ขนมเส้น อ่ะ ไป ไป วันนี้ ไปใส่ กิน ผักใส่ เอาผักใส่ นี่
หมากัดกัน บ่ได้ยินบ่
แบ่งกิน
แบ่งกินเลย
อ่ะ ตักน้ำจิ้มใส่ น้ำจิ้มเฮ็ดเอง นี่ค่ะ เรือค่ะ เรือหน่อย แซ่บ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ เรือกับสวย
ลาบ่หนาวบ่ลูก
หนาวอยู่
คือบ่ใส่เสื้อ ยามคืนใส่เสื้อนอนคือมื้อคืนนี่นะเด้อ
ครับ
อากาศมันเย็นแล้ว ย้านบ่สบาย เดี๋ยวมันเป็นหวัดเป็นหยัง จักเฮ็ดหยังกันดอกสองตัวนี่ก็เป็นตาซังคักเด้ มึงแน่ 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 เวียนกันไปเวียนกันมาอยู่พอปานนี้เด้ไง
แซ่บค่ะ เมี่ยงปลาทู กินกับหลานชาย อยู่ข้างๆ นี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อเลยบ่ให้เพิ่นออกนำ เฮ็ดแต่มือก็พอเนาะ คำบักใหญ่เปิ่มๆค่ะ โอ้ย คันกินบ่คำบ่ใหญ่ก็บ่แซ่บเนาะ มันต้องกินผักเยอะๆ ผักชี
หนาวมากเลย แนะ แนะ เบิ่ง เบิ่ง ใกล้ข่อยก็บ่ได้เด้ยังนี่ ซิ่งก็ออก โอ้ เป็นตาซังคัก
ต้นหอม
โอ้ หาปลา โอ้ หาปลา หาปลา
แซ่บขนาด คำใหญ่ๆ โตๆ เอา แซ่บ พอแล้วเนี่ย
เรื่องที่ห้าเลย เอียง
จังหวะกัน
อ่างตลอด แซ่บค่ะ
ต้องการเชื่อบ่ว่าคนอยู่ได้ คนบ่ตายก็ได้
ฮะ
ต้องการเชื่อบ่ว่าคนบ่ตายก็ได้
อืม อมตะ
คนเป็นอมตะ เชื่อบ่
อืม อืม บ่
ฮู้บ่เฮ็ดจั่งใด
กินเด็ก
บ่
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่